ไปดูบรรยากาศการปิดกล้องนะคะเรียกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะของละครเรื่องนี้นะคะยอดรักนักสู้ค่ะของค่ายอัครพลโปรดักชันค่ะไวถ่ายทำที่ท้องทะเลสวยๆนานกว่าสี่เดือนในที่สุดยอดรักนักสู้ละครดราม่าน้ำดีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลของอาเซียที่สามในนามค่ายอัครพลโปรดักชันในเวลาจันทร์ ติดกล้องงานนี้อัพเดทยแอนเหล่านักแสดงนำด้วยกิจมลโดยนำมนัสนันท์ที่โคจร,รมาแสดงละครคู่กันอีกครั้งนิคกีิตาหมิงเทริสาปั้นสันและอีกคับข้างก็มาร่วมงานเลี้ยงท่ากลางบรรยากาศสนุกสนานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมร่วมชมภาพบางส่วนของละครเป็นครั้งแรกค่ะดูแล้วก็ทั้งฮาทั้งซึ้งทั้งนี่แหละโอ้ยเยอะมากเลยครับลลเยอะมากเยอะมากใ<า>นเรื่องนะคะ่ะ ตุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนแบบเป็นลูกทะเลอยู่บนทะเลเลยจุนโนัทเนี่ยก็มีความฝันเหมือนแม่ว่าอยากจะมาฟื้นฟูแนวประการังของไทยนะคะเขากลับมาจากเรียนต่ออะไรเงี้ยก็เลยลงไปก็เลยเจอกันอ่างเงี้ยซึ่งละครเรื่องนี้อัปเดตร์ทิสารยังตั้งใจผลักดันลูกชายโออัครพลทินแทนผู้กำกับเป็นตัวในการทิ้นที่ลูกชายเป็นผู้กำกับร่วมค่ะคือตอนนี้ผมพยายามที่จะให้ลูกชายเนี่ยขึ้นมาแทนผมเพราะว่าเข้าเรียนด้านนี้มา จักประเทศอังกฤษเป็นละครเรื่องนะฮะที่ผมทุ่งเททำทุกอย่างเหนื่อยแล้วก็ลำบากต่อสู้แต่ว่าเมื่อตัดต่อแล้วผมคิดว่าผลงานเรื่องนี้น่าจะเป็นที่พอใจของแฟนผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากครับสำหรับละครยอดรักนักสู้เตรียมจ่อคิวลงจอให้แฟนช่องสา,สามได้ชมกันทุกเย็นวันจ์ถึงสุ์เริ่มตอนแรก30ิพฤษจิกายเยี้น่ิถะโซฟิดาสุพันโทร,รายงาน